ขอต้อนรับเข้าสู่ เงาในความเงียบ คืนนี้ผมมีเรื่องเล่าจากจังหวัดพิษณุโลก ที่ถูกเล่าต่อเป็นมานาน เกี่ยวกับป่าช้าเก่า ที่แม้แต่พระในวัดก็ยังไม่กล้าเข้าใกล้หลังพระอาทิตย์ตกดิน ลุงสมพงษ์เป็นคนเฝ้าวัดอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในอำเภอวังทอง วัดนั้นเงียบสงบ ล้อมรอบด้วยป่าไผ่ และด้านหลังมีป่าช้าเก่าที่ว่ากันว่าเคยใช้เผาศพมาเกิน100ร่าง ลุงสมพงษ์เคยเล่าว่า แม้จะอยู่ที่วัดนี้มานาน แต่เขาก็ไม่เคยชินกับบรรยากาศหลัง5 โมงเย็น ยิ่งเฉพาะวันพระ มักได้ยินเสียงแปลกๆ เสียงเดินลากเท้า เสียงคนคุยกันเบาๆ ทั้งที่ไม่มีใครอยู่เลย คืนหนึ่งในช่วงเข้าพรรษา เขาออกไปเดินตรวจรอบวัด เวลาประมาณ4 ทุ่มกว่า ทุกอย่างดูเงียบสงบ แต่พอเดินถึงทางที่ติดกับป่าช้า ลุงสมพงษ์เริ่มได้ยินเสียงฝีเท้าเดินตามหลังเขามา เขาหยุด เสียงก็หยุด เขาหันกลับไป ไม่มีใคร เดินต่อ เสียงก็กลับมาอีก เขาใจกล้าพอตะโกนออกไปว่า ใครวะ อย่ามาหลอกกันนะเว้ย ทันใดนั้นเอง ไฟฉายในมือก็ดับพรึบ และในความมืด เขาได้ยินเสียงร้องไห้ของผู้หญิงดังขึ้นจากศาลาเก่า เสียงร้องนั้นแหลมและเศร้าจับใจ เหมือนกับวิญญาณที่ยังไม่ได้ไปผุดไปเกิด ลุงสมพงษ์พยายามเปิดไฟฉาย ไม่ติด เขาเริ่มวิ่ง แต่รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างเกาะข้อเท้าเขาไว้ เขาล้มลงกับพื้น และทันใดนั้นเอง เสียงฝีเท้าเริ่มไล่ตามเขา แต่เขาก็ฮึดวิ่งกลับมาที่กุฏิจนได้ พอเข้าไปในห้อง ไฟฉายก็ติดขึ้นเองโดยไม่มีเหตุผล และตอนเขาถอดรองเท้า สิ่งที่เขาเห็นทำให้เขาต้องอาเจียนแทบไม่ทัน พื้นรองเท้าเปียกชุ่มด้วยน้ำสีดำคล้ำ มีกลิ่นเหม็นเน่าเหมือนศพแช่น้ำ วันต่อมา พระในวัดเล่าให้ฟังว่า ผู้หญิงคนนั้นคือหญิงสาวคนหนึ่งที่ตายในงานศพของตัวเอง ในอดีตเธอเป็นเจ้าของศพที่กำลังจะเผา แต่กลับเกิดเหตุทะเลาะกันระหว่างญาติ และเธอโดนแทงตายตรงนั้นข้างเมรุ หลังจากนั้นก็ไม่มีใครกล้าเผาศพที่ศาลานั้นอีก ศาลาถูกปล่อยร้างทรุดโทรม และเสียงร้องไห้ในคืนวันพระ ก็ยังมีคนได้ยินอยู่จนถึงทุกวันนี้ เรื่องของลุงสมพงษ์ถูกเล่าต่อกันในหมู่ชาวบ้าน ไม่มีใครล้อเลียน ไม่มีใครกล้าหัวเราะ เพราะหลายคนก็เคยเจอด้วยตัวเอง ถ้าคุณมีโอกาสไปจังหวัดพิษณุโลก ลองถามคนในพื้นที่ถึงป่าช้าเก่าหลังวัดไม้ไผ่ คุณอาจจะได้ยินเรื่องราวที่ทำให้คุณไม่กล้านอนคนเดียวอีกเลยก็ได้ ขอบคุณที่รับฟัง เงาในความเงียบ คืนนี้ขอให้ทุกคนฝันดี แล้วพบกันใหม่กับเรื่องเล่าที่อาจจะอยู่ใกล้ตัวคุณกว่าที่คุณคิดก็ได้